พี่เลือกวันเรียกเก็บ หรือวันที่20ค่ะ
ทักทายหน่อยดิ
ไหวเพราะว่าไหวไหวไหว ลูกค้าไหวตลอด สวัสดีครับ วันนี้นะครับเต้ยโปรแรงนะครับ ก็มาส่ง มอบรถตู้อีกหนึ่งคันนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามว่าต่างจังหวัดเนี่ยออกรถกับเซลเตอร์ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาถามลูกค้าครับว่าลูกค้ามาจากจังหวัดไหนนะครับนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็มารับรถตู้ใหม่
ค่ะ
ครับผม
ป้ายแดงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดไหนครับ
จัง
มาจากนราธิวาสค่ะ
โอ้มาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ เห็นไหมครับว่าลูกค้าจากต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเซลเต้ยโปรแรงได้นะครับ ฝากถึงคนที่จะตัดใจซื้อตู้นิดนึงครับ ผมว่า เซลเต้ยบริการดีไหมครับ
บริการดีมากค่ะ
ครับถ้าว่าสนใจรถตู้หรือว่ารถ เก๋งหรือว่ารถกระบะ ผมแนะนำเลยครับเซลเต้ย นะครับมีทุกรุ่นแล้วก็บริการโอเค
มีทุกรุ่นนะครับของโตโยต้า
แล้วก็พูดจาเพราะนะครับช่วยดันเกือบทุกเคสโอเคเลยครับผม
ครับผม ครับถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็ทักหาหรือว่าคุยกันก่อนได้นะครับ ว่าเคสจะยากจะผ่านไหมอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้รถคันนี้นะครับผมนำพาความร่ำรวยมาสู่ครอบครัวนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เตอร์มากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เต้ยมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่เต้ยขอบคุณเซลล์ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอแค่ลูกค้าพร้อมจ่าย เราก็พร้อมด่วน ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด